ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมมีข่าวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆรับทราบนะครับ ผมอยากทำคอนเทนต์สุ่มหาค่าออฟหรือตีบวกหาของทอง หรือเติมสุ่มชุดแฟชั่น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคอนเทนต์แนวเทพทูอะครับ ใครที่พอมีงบแล้วอยากจะให้ผมมาเป็นคนเปิดของให้สุ่มดวงให้อยากออกคลิป รบกวนติดต่อที่ Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิป
ไม่ได้
อ่ะขอเปิดคลิปท่อนเดียว
ไม่บางทีมันเขียนบอกฮานะเราอ่านดีๆยังเดี๋ยวคนจะมาด่าเขาเขียนบอกอยู่แล้วไอ้โง่
ก็กูไม่เห็นไอ้ควาย
เออ
น่ะโอ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
พูดอย่างนี้เลยสวัสดีคุณดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้ผมจะมาตีบวกดูนะครับว่าเห็นเขาว่าเห็นน้องผมว่ามาเนี่ยว่าไปดูใครมาไม่รู้อะตีเท่าไหร่นะปอน
15 ที
15 ทีติด100เลยเหรอคืออันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะผมจะมาลองด้วยตัวเองเลยแล้วกันนะคือเนี่ยอะรอไหนพี่พงษ์ไหนเรามานั่งดูก่อนมันมีเขียนไหม15
ใช่
ทีติด100เนี่ยมีอะไรจะให้ผมกดดูอีกไหม
โอกาสติดขบวนบ้านเร็วเมื่อกี้
เอ้ย ไม่กูค้างอ๋อนึกว่าไม่กูค้างมีอะไรเขียนไหมเดี๋ยวผมขอนั่งดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรเขียนไหมว่ามันติด100เนี่ยคือผมอาจจะแบบโง่โง่ไม่อ่านหาไม่เจออะไรอย่างงี้เองไงพี่พงษ์กูอยู่ปะเนี่ย
อยู่ดูอยู่ครับ
อ๋อเห็นเงียบไงพูดได้เลยพี่พูดได้เลยแต่อะไรนะ
เอาดิมาดิน้อง
ตีเลยตีเลยได้ดูทรงอ่ะเดี๋ยวคำตอบก็บอกเอง หาไม่เจอเดี๋ยว
เอาง่ายผมควายแล้วกันยังหาไม่เจอเดี๋ยวมาไอ้นี่ทีหลังไงว่าแบบเฮ้ยเขาก็เขียนไว้อยู่แล้วนะแต่กูหาไม่เจออ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะตีทั้งหมด15 ทีนะแล้วมาดูกันว่ามันจะติดไหมเดี๋ยวกูคราฟนี่ครบ15เลยเพราะสุดท้ายไงกูก็ต้องไปใช้อย่างอื่นต่ออยู่แล้วล่ะ15ครับ อีก14อ๋อเฮียกูยังไม่แปรรูปไอ้สัตว์ลืม
อืมไอ้เหี้ย
บับบับบับ
ฟาร์มตั้งได้แค่เนี้ย
ก็กูบอกกูมีของอยู่แล้วก็มันบอกแล้วเหลือแค่นี้มันเหลือแค่นี้เหลือของแค่นี้
เออ
แค่นี้ต้องไปฟาร์มนานจังอะ
ก็กูนั่งแดกข้าวเป็นชั่วโมงเนี่ย เฮีย
ไอ้เหี้ย ฟาร์มตั้งนานได้แค่เนี้ยไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิดูดิว่าชัวร์เปล่า
นี่ผมครับนี่ให้ครบ14อันเฉยๆ
อ๋อโอเคโอเค
ยังไม่กด
14 อัน14 อันพออีก 3อัน
ลองทีละหนึ่งอันก่อนลองทีละหนึ่งอันนะ
ก็เดี๋ยวผมตีมันก็ต้องตีทีละหนึ่งแล้วพี่
เออก็ถูก
กูจะมีทอง
เอาเรื่อง
ผมบอกก่อนแล้วผมนี่ไม่เคยตีทองติดเลยนะวันนี้แหละมาดู15ที
เข้ามากัน14 ที
ถ้ามัน ไม่ติดลบอิจฉาน้องชิบหายนี่พาไปดูน้องผมก่อนส้นตีนมาก
ลบอะไรก็ลงคลิปไปเด
เนี่ย
ก็ให้รู้ไงว่ามันไม่การันตี
ดูแม่งอ๋อตอนแรกมันเต็มตัวเลยแต่คือตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น
เอาเรื่อง
ใช่
ของ15ไอ้50ไงตีติดโคตรบ่อยเฮียมากูอันนี้แหละกูต้องมาสักชิ้นอะ
ไหนดูดิไหนดูดิ
ชิ้นเดียวพอติดเลยอันนี้จะให้เล่นเหลี่ยมปะไม่ต้องอะชิ้นเดียวเลย
ไม่ต้อง
ต้องไม่ต้องเสีย
กดเลย
เอาเลย
เวลา
นะผมกดเลยนะไปครับอันนี้ผมตีไปแล้วนะ1ทีก่อนหน้านี้ที่เป็นสีม่วงอ่ะ
เดี๋ยวเวลาไม่เหยียบ15 ทีก็ นับเป็นสอง
รอรอรอดูดิรอดูดิ
นี่2นะนี่นับเป็น2 นะ
นับเป็นสองนับเป็นสอง
อ่าสอง
เพราะผมมีอยู่ในมือแล้ว1ผมมีอยู่ในมือแล้ว1ไง
มัวได้ตัด นับเป็นสอง
อันนี้3
สาม
อ่ะ 4ไม่เห็นมีบอกเฮียเลยว่า15ทีติด
ไม่มีบอกนะ
ต้องนับเองหรือเปล่าไม่รู้ตีไป
อ่ะนี่ 4
สี่
เอ้ยเอามัวบ้างก็ดีนะจะได้ขาย
ม่วงมันบ่อยๆก็ดีนะ ห้า
เฮ้ยได้อะ
ไอ้สัตว์
หก
ไอ้
การันตีชัวร์ถ้ามีจริงนะ
เจ็ด
เฮ้ยออกก่อนเห็นไหม
เฮ้ย ออกก่อน
ออกมาก่อนอ่ะไอ้เหี้ยมัน
ออก ออก
อย่างนี้มันก็ไม่ได้เทสอ่ะถ้ามันออกมาก่อน
โอ้โหเรียบร้อย
คือ
ไม่ได้คลิป
ไปดูรองเท้าดิไปดูรองเท้าดิมีรองเท้าว่าครับน้อยไหมรองเท้าจะครับน้อยนะชุดเกาะพี่ตีชุดเกาะอยาก
เออ ไอ้เหี้ย คือกูตั้งใจให้มันเจ๊งเนี่ยไอ้สัตว์เสือกไม่เจ๊ง
เหมือน โอ้เยอะชัวร์ พี่พงษ์ตีครบยังพี่พงษ์
ดู
ยัง
เห็นว่าพี่ผมแทบไม่ค่อยตีเลยว่ามีตั้ง62เนี่ย
มือมีแล้วใช่นงไม่มีแล้วมีแต่มีดนั่นแหละ
โอ
ออก้ก่อนออกก่อนครึ่งทาง
ยตายน้องกู
โอเคไหนๆอ่านไปแล้ว
ลงไปเลย
ก็ลงเอาง่ายคลิปนี้ผมถือว่าเป็นคลิปถามคนดูเลยคือผมไม่รู้ถือว่าถามทุกคนเลยทุกคนคิดว่า
ว่ามันดูยังไงเออว่าดูตรงไหน
มันดูตรงไหนมันอะไรยังไงมันมีจริงไหม15 ทีแล้วมันติด100เนี่ยนะหรือกูโดนหลอกแต่กูคงไม่โดนหลอกหรอกสตรีมเมอร์มันคงไม่ไอ้นี่มั้งแต่ก็ไม่แน่หรอกไอ้เหี้ยเผื่อแบบสายปั่นแบบกูไงที่ชอบกวนส้นตีนคนดูอ่ะเอาว่าผมถามคนดูเลยแล้วกันนะคลิปนี้ถ้ามัน15 ทีจริงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยกันครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองคนไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.